พี่รับสวัสดีครับพี่น้อง พาเบิ่งมอไซค์ พู้นน่ะ ป๊าด มอไซค์ ผ่อนเดือนละ 1,400 บ่นี่พี่น้อง 190,000 พี่น้อง ผ่อนเดือนละ 1,400 พู้น โอ้ วิบาก วิบากน้อยก็มีเด้อครับนี่ โอ้ เท่ปานหยังล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ นี่พี่น้อง นี่ก็มีครับนี่ 48,000 พี่น้อง ผ่อนเดือนละ 700 นี่ครับผม โอ้ มีแต่คันงามๆ พี่น้องเอ้ย ร้านมอเตอร์ไซค์วิบาก มอเตอร์ไซค์ โอ้ 90,000 98,000 พี่น้องคันนี้ ฮอนด้า โอ้ เท่เป็นหยังล่ะพี่น้องเอ้ย มอไซค์เท่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย อันนี้มอไซค์ปีนเขาเด้พี่น้อง คันจักบาทบุนี่ บ่จักราคากันครับผม อันนี้มอเตอร์ไซค์ พู้น มอไซค์หยังบุนี่พี่น้อง อันนี้ก็เท่เด้อพี่น้อง ร้านขายมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะเด้อครับ มอเตอร์ไซค์ต่างๆ ครับผม นี่พี่น้อง อันนี้สำหรับปีนเขาโดยเฉพาะครับผม อันนี้หิมะเด้พี่น้อง เอาไว้ตอนเล่น เขาเล่นหิมะหิมะนี่ เท่บ่พี่น้อง บ่มีปัญญาซื้อหรอกพี่น้องเอ้ย มาชมเบิ่งซื่อนะครับผม ทางในก็มีเด้อครับนี่ โอ้ ชอปเปอร์ก็มี พี่น้องเอ๋ย โอ้ คันนี้ราคา 120,000 พี่น้อง นี่ครับผม 120,000 ครับคันนี้ โอ้ย บ่มีปัญญาซื้อหรอกพี่น้องเอ้ย โอ้ย อันนี้เป็นแบบเขาเล่นหิมะนะครับผม พาเบิ่งราคาดู จักบาทนี่ โอ้ คันนี้เท่าไหร่นี่ คันนี้ 119,000 พี่น้อง ผ่อนเดือนละ 1,500 พี่น้องเอ้ย พู้นนะ อันนี้สำหรับสกูตเตอร์หิมะเด้นี่ นี่พี่น้องเบิ่ง อันนี้ 90,000 พี่น้อง ผ่อนเดือนละ 1,300 โอ้ ซื้อรถยนต์ขี่ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ คันแนวนี้ พู้นนะ มีแต่คันเท่ๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้แฮงเท่พี่น้อง ขี่ได้ 3 เดือนเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย หน้าหนาวขี่บ่ได้เด้อครับ อันนี้ขี่ลุยป่าครับผม เป็นรถลุยป่าครับผมนี่ ร้านขายรถเขาเจ้า นี่ชอปเปอร์เด้อพี่น้องนี่ โอ้ จักบาทบ่นี่ ชอปเปอร์สวยหรูครับผม มาพาเบิ่งพี่น้อง สวยๆ งามๆ พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เท่ๆ ซึ่งบ่มีราคาครับ สงสัยของเจ้าของเขาเจ้ามั้งนี่พี่น้องเอ้ย เท่มากครับผม โอ้ ทีแรกว่ามันคันสองสามหมื่นมันตัวนี้ คันละเป็นแสนมันเป็นพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ข้างในก็มีพี่น้อง อันนี้ไปขี่ยามาฮ่านี่ โอ้ย ไปขี่เมืองไทยโก้เป็นห่านเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พี่น้อง ทางพุ้นจักแสนบ่นี่คันนี้ แสนกว่าพุ้นแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นะครับผม เอามาฝากพี่ตอนน้องเบิ่งรถ อันนี้ไปขี่นำถนนนี่บ่ได้ดอกมั้ง ผมว่าต้องขี่นำหิมะเด้อครับนี่ อันนี้เอาไว้ลุยหิมะครับผม ช่วงหิมะนี่เร็วไป ใบขับขี่ต้องมีต่างหากเด้อพี่น้อง บ่แม่นใบขับขี่ บ่แม่นบ่มีใบขับขี่ ขี่บ่ได้เด้อครับ มันแฮงครับผม มาฝากพี่ตอนน้องเบิ่งครับผม แนวแปลกๆ สวยงามๆ เมืองสวีเดนครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมคือเก่าครับ สวีดับสวัสดีครับผม